กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะฮะ มีคนเข้ามาดูหรือยังนะครับ เดี๋ยวนี้เรา จะพาไปดูครับความสวยงามของสีรถรุ่นนี้นะครับสำหรับรถ BMW Series 330e นะครับวันนี้พามาดูพร้อมกันเลยเนาะเดินมาพร้อมๆกันด้วยวันนี้ดูจากบรรยากาศข้างในห้องเราออกมาดูข้างนอก ตอนนี้นะครับ พามาดูกัน เห็นเลยนะตอนนี้ สีโคตรสวยนะครับ ตอนนี้นะเห็นชัดเลยนะสำหรับคันนี้ BMW Series 330e นะฮะเคลือบแก้วด้วย step Supercoat ตอนนี้เคลือบรอบ2แล้วนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเคลือบภายในเบาะยังอะ เคลือบภายในเบาะแล้วด้วยนะครับ เคลือบภายในเบาะด้วยเดี๋ยวพาไปดูพร้อมกันที่ขอปรับเปลี่ยนเป็นกล้องหลังก่อน เปลี่ยนเป็นกล้องหลังนะครับ ตอนนี้นะฮะสำหรับตอนนี้พามาดูสีนะครับ ชัดเจนมากๆนะฮะ กับสีของตัวรถรุ่นนี้นะครับ เป็นสีธงของ BMW Series 330e ซึ่งเป็นตัว M Sport Package อยู่แล้ว ถ้าเป็นตัว 330e จะเป็นตัว M หมดเลยนะครับ แล้วก็พามาดู ในส่วนของภายในห้องโดยสารนะฮะเปิดเดี๋ยวเปิดประตู สีสวยจัดจริงๆนะฮะอันนี้พาดูในห้องก่อนแล้วเมื่อกี้นะฮะเห็นแดดจัดๆนะ เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกด้วยนะครับ ว่าข้างนอกเป็นยังไงนะฮะ นี่เป็น keyless go เวลาเดินเข้ามาใกล้ๆเขาก็จะเปิดติดเอง อันนี้ภายในเนี่ยเราก็เคลือบด้วยคือตัวเคลือบแก้วตัว ที่เอาไว้เคลือบ สเต็ป Supercoat โดยเฉพาะนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีว่าตัวน้ำยามันคือตัวไหนนะอันนี้แต่ว่าน้ำยาเนี่ยเคลือบแก้วเสร็จแล้ว ความแตกต่างของตัวเบาะเนี่ยก็จะไม่ค่อยแตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าข้อดีของมันคือจะทำให้เบาะของคุณเนี่ยดูแลรักษาง่ายนะครับ แล้วก็เปื้อนค่อนข้างยากขึ้นนะครับเหมือนที่ท่านเห็นนะ เนี่ย อันนี้เบาะภายในของตัว BM Series 330e นะฮะตัว M Sport Package นะครับมีความสปอร์ตหรูหรามากๆเลยทีเดียว นะตอนนี้นะเดี๋ยวเราจะพาไปตรวจงาน กันด้านนอกนะฮะให้ดูกันชัดเจนเลยนะครับ ว่าความสวยงามเป็นไง อันนี้เคลือบถึงข้างในล้อเลยนะ สวยไหม ตัว M นะครับ ตัวนี้เหมือนกันกับขังของโลกของพี่เจ้านะครับ ก็จะเป็น สเต็ปเคลือบแก้วแบบ Supercoat นะฮะก็ภายนอกเนี่ยทั้งหมด 4 รอบนะครับ แล้วก็ภายในห้องเครื่องห้องโดยสาร ห้องเครื่องหรือว่าพลาสติกด้านทั้งหมดนะฮะจะเป็นในส่วนของ Aqua Coat Pro นะครับ ตัว Aqua Coat Pro เนี่ยก็จะ อายุการใช้งานอยู่ที่ประมาณ 2 ปี ส่วนภายในเบาะนะครับ ก็จะอายุค่อนข้างนานหน่อยนี่ครับพามาดูนะ ตอนนี้แบตเขาหมดนะถ้าแบตไม่หมดเนี่ยสตาร์ทจะไม่มีเสียงเลยอันนี้สตาร์ทจะมีเสียงเล็กน้อยนะโอเค ค่อยๆออกมา สวยจัดจริงๆอันนี้ผม ขอพาไปดูเรื่อยๆพามาดูจากข้างในห้องเลยนะ เพื่อจะพาไปดูข้างนอกพร้อมกัน ว่าสีสวยจัดขนาดไหนนะครับนี่ ช่วงลงช่วงล่างสวยงามหมดนะครับ พามาดูกลางแดดเลยนะครับ สี สะใจจริงๆนะ เนี่ยที่ผมบอกนะครับสีสดใสใครเห็นก็เหลียวนะฮะตอนนี้นะครับสีสวยสะใจมากๆครับกับโปรแกรมการเคลือบแก้วที่จริงเนี่ย เดี๋ยวว่าแต่ยังไม่ได้เคลือบแก้วเลยรถเนี่ยรถรุ่นนี้นะเฉพาะรถรุ่นนี้สีนี้เลยนะ ผมเห็นที่ไหนผมก็ชอบอยู่แล้วนะด้วยความที่สีของเขาโดดเด่นมากๆเลยนะเป็นสีเฉพาะของมันเลยนะครับสีน้ำเงินตัวนี้นะครับสีสวยจริงๆนะฮะแล้วยิ่งได้เคลือบแก้วดีๆนะครับสีก็จะทนทานมากขึ้นน้ำยาเคลือบแก้วของเรานะฮะจะมีความแข็งแรงระดับ โมเลกุลนะครับคือตัวน้ำยาเบอร์แรกเบอร์ที่2เนี่ยจะซึมเข้าไปในสีผิวรถเลยนะ ตัวน้ำยาเนี่ยจะทำให้สีรถมีความแข็งแรงขึ้นนะครับเพราะนั้นหลายๆคนจะเห็นถ้ามาที่ร้านจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับรถของผมเองนะรถกระบะนะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ชนมา สีไม่ถลอกอะ แต่บุบลงไปอ่ะอันนี้คือของจริงเลยถ้าใครอยากดูที่ผมยังจะไว้ดูโอ้โหขอบคุณพระอาทิตย์มากๆฮะเราได้เห็นสีของมันชัดเจนแล้วนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันที่ฝากระโปรงเนี่ยพาไปดูทีละชิ้น สวยงามจัดๆจริงๆสวยงามจัดๆจริงๆดูสีดิ สะใจมากๆสำหรับใครที่มีรถสีนี้นะครับ จะบอกว่า ทำให้เขาเงาๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ เห็นได้มีความสะใจอ่ะมีความสะใจ มีความสุขมีความสุขมากครับเห็นรถอย่างนี้มันเงาๆนะชอบมากจริงอันนี้นะสำหรับตอนนี้เราเคลือบเบอร์2นะครับเคลือบเบอร์2ไปแล้วนะครับเบอร์ที่2เรากำลังจะพาเจ้า BM Series 330e คันนี้เข้าห้องนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะก็จะเข้าห้องอบนะครับพามาดูบรรยากาศทั้งรอบๆพร้อมๆกัน อีกทีหนึ่งโอ้โหโคตรสวยเลยนะครับบอกไว้ก่อน จะบอกว่าใช้ได้เลยทีเดียวโอเคเอาเข้าเลยเอาเข้าเลย ดูรอบๆพร้อมกัน สวยปะ โอ้ผลึกสวยงามมากๆนะครับ โอ้โหแดดสะใจมากๆครับ แดดสะใจจริงๆแดดสะใจจริงๆพาไปดูกล้องหลังอีกทีนึง โอ้โห อังไปดูไฟข้างหลังหน่อยไฟข้างหลังมันอยู่ชิดเกินไปเอาออกไปหน่อย โอเค สะใจจริงๆสีสวยมากๆนะครับ ไป ทุกครั้งที่มีการไลฟ์สดนะก็จะมีรถหวอเข้ามาตลอดนะครับอันนี้ก็เป็น prop นะที่เราซื้อไว้นะครับก็เป็นอะไรที่หาซื้อไม่ได้นะครับ นิดนึง โอเคตรง นิดนึง เลยมาเลย พอ ตามนั้นนะครับใช้ได้เลย โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดไฟอินฟราเรดกันพร้อมๆกันนะครับตอนนี้นะครับ โอ้โห ในห้องก็สวยนะครับแต่ตอนนี้นะที่เห็นนะเดี๋ยววันนี้คืนคันนี้นะจะอยู่กัน ในห้องนี้นะครับทั้งคืนเลยนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมารับรองได้เห็นความเงาสะใจของเขาแน่นอนนะครับกับรถ BMW Series 330e สีน้ำเงินสีธงของเขานะฮะเดี๋ยวตอนนี้เราขออบอินฟราเรด ให้เบอร์ที่2เนี่ยนะครับแข็งแรงทนทานแล้วเดี๋ยวช่วงเย็นเนี่ยเราจะมาอบอีกหนึ่งเบอร์สำหรับ Supercoat นะครับสามารถอบติดต่อกันได้นะครับกับอุณหภูมิ ที่อบอินฟราเรดด้วยเวลาเหมาะสมนะครับก็ประมาณ 3-4 ชั่วโมงเราจะมาอบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ในช่วงบ่ายๆวันนี้บ่ายๆวันนี้ไม่ใช่บ่ายๆเดี๋ยวเที่ยงนี้ผมจะส่งงานหนึ่งคัน นะโอ้โห นี่ครับมาพามาดูของจริง นี่ฮะ ร้อนเลยนะโหเดินผ่านอินฟราเรดนี่ ตูดไหม้นะบอกไว้ก่อน สวัสดีครับท่านผู้ชมนะตอนนี้เรากำลังอยู่ในห้องอบอินฟราเรดนะครับที่ตอนนี้เรากำลังอบอินฟราเรดเจ้ารถ BMW นะครับซีรีส์ 330e นะฮะอันนี้ผมกำลัง calibrate นะครับ ตัวอินฟราเรดนะครับให้ได้เข้ากับตัวรถนะครับความสูงระดับพอดีนะครับ ความกว้างระดับพอดีนะครับ อันนี้สูงไปหน่อยนึง ลงมาอีกนิดนึง โอเค โอเค นี่เหงื่อจริงๆนะฮะโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเดี๋ยวขออนุญาตออกไปข้างนอกก่อนนะครับเพราะว่าร้อนเหลือเกินนะครับโอเควันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ขอลาไปต่อก่อนเดี๋ยวมีพามาดูตอนชมอีกครั้งหนึ่งช่วงบ่ายๆนะครับ แล้วเรามาดูกัน โอ้โห ร้อนสะใจจริงๆนะวันนี้มิกกี้สวัสดีครับ